ครั้งแรกและที่เดียวที่รวบรวมสารสกัดไว้เยอะที่สุดด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเวลยู U. อัดแน่นสารสกัดเกรดพรีเมียมมากถึง8ชนิดถูกคิดค้นมาโดยเฉพาะเพื่อแก้ปัญหาข้อเสื่อมแปประการได้หมดจดและตรงจุดมากกว่าที่เคยมีปัญหาข้อเสื่อมแบบนี้ค่ะจริงๆอยากให้ดูในเรื่องของอาการที่มันเกิดขึ้นมากกว่าเพราะว่าอาการเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น2ออย่างก็คืออาการแรกคืออาการที่เราอะค่ะมองเห็นมันแบบชัดเจนเลยก็คือไม่ว่าจะเป็น ข้อฝืดข้อขัดหรือว่าจะเป็นในส่วนของการที่มีเสียงก๊อปแกป๊บการที่มันรู้สึกเจ็บเสียวหรือแม้กระทั่งมันปวดบวมแดงร้อนอักเสบขึ้นมาแบบนี้แต่ว่ามันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นอาการที่มันเหมือนมันซ่อนอยู่ข้างในต้องการการตรวจแบบละเอียดมากขึ้นจากคุณหมอแบบนี้ค่ะอย่างเช่น กระดูกบางซึ่งเราไม่เคยตรวจเรื่องพวกนี้เป็นเบสิกกันอยู่แล้วอันต่อมาก็คือในส่วนของกระดูกก่อนแล้วก็แตกง่ายมากขึ้นกระดูกมันบางอยู่แล้วแล้วถ้าเรายิ่งไม่แก้มันนะคะมันก็จะกลายเป็นว่ายิ่งเวิร์กยิ่งหวะปัญหาต่อมากล้ามเนื้อเส้นเอ็นมันหย่อนการที่เราสูญเสียคอลลาเจนไปเรื่อยอะคะ่ะก็จะทําให้ความกระชับความยืดหยุ่นทุกอย่างเนี่ยมันลดลงคราวนี้สิ่งสุดท้ายที่เราไม่อยากให้เกิดเลยจริงก็คือการที่มีข้อตอบผิดรูปผิดร่างซึ่งถ้ามาถึงสเตปเนี้ยคะ่ะไม่มีทางที่จะกินอะไรแแล้้้วสามามมรถกันได ยังไงก็ต้องผ่าตาัดต้องเสียเงินเป็นแสนแสๆซึ่งอาการท้ายๆอย่างที่เมื่อกี้พูดไปอะคะ่ะเราไม่เห็นเพราะฉะนั้นในท้องตลาดอะคะ่ะมันกย็ยังเหมือนไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่มันสามารถออกมาดูแลครบทุกอาการตรงนี้ได้แบบนี้ยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่ได้ฟังผู้เชี่ยวชาญบอกไปแล้วนะคะว่าภาวะข้อเสื่อมเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่อาการที่เรามองเห็นได้แล้ววันนี้ค่ะเรามีนัดกับผู้ใช้จริงถึง4ท่านที่ผ่านมานะคะเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะคะและหลังจากได้ร่วมทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เวลยูตัวนี้แล้วเนี่ยชีวิตเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างเราไปหาคําตอบกับพวกเขากันได้เลยค่ะ คนแรกนะคะจากร้านนัมเบอรวันค่ะ <c oughs> คือเจนีเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะจนต้องพึ่งค่ะเวลยูคอลลาเจนทานมาเป็นประจําเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะทานมานานแล้วคือพี่อะเวลาเดินเสียงดังก็แก๊บก๊็แก๊บแล้วก็ปวดข้อ ปวดเข่าเพราะว่าเรายืนจัดของยกของไปหาคุณหมอก็แล้วคุณหมอก็ให้ทานคอลลาเจนบ้างแคลเซียมบ้างแต่ปัญหามันก็ยังเป็นๆหายๆพอดีว่ามีคนจากเอสมอเนี่ยโทรมาบอกพี่มีตัวเร็วยูสูตรใหม่ซึ่งเขาก็อธิบายว่าสูตรเนี่ย เขาเน้นโดยตรงเลยว่าบำรุงเกี่ยวกับข้อเขา่าแล้วก็กระดูกตัวเก่าเราก็ว่าดีแล้วอะตัวใหม่มันดีกว่าตัวเก่าอีกตอบรับทันทีเลยค่ะได้ทานปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกประหลาดใจเพราะว่าอาการเนี่ยมันดีขึ้นจนถึงปัจจุบันเวลาหลายเดือนผ่านไปเนี่ยอาการต่างๆเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยดีใจกับเจนีด้วยจริงๆเลยนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมก็รู้สึกอย่างนั้นค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติแล้วอาการที่มันเคยเป็นงุดหงิดใจเป็นๆหายๆไม่มีมารบกวน,นจิตใจแล้ว ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังมีอีกลายท่านเหมือนกันเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะสวัสดีค่ะพี่เอสวัสดีค่ะเกรงใจมากเลยเพราะพี่เอกกำลังมุ่นอยู่เลยนะคะ <c oughs> เดี๋ยวนะพี่เอยืนทำเองขายเองรับลูกค้าเองทอนตังเองยืนตลอดไม่ได้นั่ง ขายอย่างเงี้ยวันนึงอสี่ห้าชั่วโมงเวลาลูกค้าเยอะๆอะะมันจะปวดเข่ามีอาการบวมแดงเวลาเป็นหนักๆะคะ่ะเคยถึงขั้นแบบเดินไม่ได้ ไม่ได้ต้องไปหาคุณหมอแล้วฉีดยาที่เข่าเลยค่ะคือจริงๆอะคอลลาเจนมันมีหลายตัวที่พี่ลองกินมาแต่มันไม่ดีเท่าตัววิวตัวนี้เลยอะค่ะเวยวสุดใหม่ชงแล้วเนี่ยน้ำใสไม่มียังไม่มีตัวไหนที่เคยไปกินเราเห็นแบบนี้นะก็คือใสไม่ชาวดื่มง่ายพี่ทานมาได้ประมาณ2เดือนแล้วะตัวนี้ก็คือยังไม่มีอาการกลับมาเลยอะยังไม่รู้สึกปวดขาที่เคยปวดเคยดังก๊อบแก๊ปก็ไม่มีเชื่อแล้วล่ะค่ะเพราะเดี๋ยวนี้นะพี่เอ๋ไม่มีปิดร้านเร็วนะแล้วก็ไม่หยุดด้วยคุณผู้ชมค่ะคือทำงานแบบ สู้ตายมากเพราะสุขภาพเราแข็งแรงนั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เอนะอขอบคุณค่ะ,คคะสวัสดีค่ะ แหม่ไม่เกี่ยงเลยงานในบ้านก็เก่งงานนอกบ้านก็เก่งนะคะนี่เมื่อกี้เห็นแล้วนะขับรถเองคนล,ล้างผล,ลไม้เองแล้วเดี๋ยวจะขับไปส่งลูกค้าเองใช่ครับตอนนี้ก็ทํามาเป็น1 0ปีแล้วครับแล้วมีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วยก็มีครับบางครั้งก็คือต้องหยุดงานไปเลยครับสามสี่วันอะไรอย่างเงี้ยพี่บีนี่ถึงได้ว่าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะของคุณผู้ชายหลายๆคนคะ่ะที่ชอบทนทนเหลือเกินนะคะเจ็บปวดแค่ไหนก็ไม่บ่นแล้วก็เป็นตัวแทนของผู้ชายที่กินยาอีกด้วยนะคะและพี่บีมาลองเวลูคอลลาเจนสูตรใหม่นี้ได้ยังไงคะ เพราะลูกสาวครับตอนนี้ก็ทานมาก็คือประมาณ2เดือนกว่า,วาแล้วใช่แล้วอาการที่เราเคยเป็นอย่างเงี้ยไม่มีเลยครับตอนนี้เวลาจะยกของก้มแล้วปวดหลงังก็ไม่มีครับอาการอื่นๆที่มาเคยกวนใจไม่มีเลยไม่มีเลยครับทุกวันนี้ต้องหยุดงานไหมไม่ต้องหยุดแล้วครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะลองเปิดใจแล้วก็ลองเวลยูพาราเจนสูตรใหม่นี้ดูนะคะเหมือนกับพี่บีค่ะชีวิตคุณจะได้ดีขึ้นนะคะขอบคุณพี่บีค่ะครับ ว่าพี่เปิ้ลเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะคือทํางานตลอดทํางานเกือบทุกวันจะได้พักก็แค่เสาร์อาทิตย์ปัญหาสุขภาพตึงเป็นไงบ้างคะหมอบอกว่าเป็นเข่าเสื่อมกระดูกบางก็ไปหาซื้อคอลลาเจนมาทานทั้งตลาดเนี่ยทานหมดแล้วพี่ก็เลยมาเจอเวลยูแตกต่างจากตัวอื่นมากที่พี่เคยทานมากินง่ายไม่ทาวี่กินได้2เดือนไม่กลับมาเป็นอีกเลยดีจังเลยอค่ะอันนี้มันคือตอบโจทย์ตรงจุดเลยเนาะใช่ประทับใจมากไม่เปลี่ยนใจแล้วนะไม่เปลี่ยนแล้ว พอตอนนี้สุขภาพดีแล้ว<ช>ขอบคุณ<ช>พี่ต้นมาก<ช>ขอบคุณค่ะจากที่เราพูดไปเรื่องอาการทั้งหมดตรงที่ผ่านมาค่ะมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ด้วยคอลลาเจนอย่างเดียวเพราะคอลลาเจนอย่างเดียวมันก็จะช่วยในส่วนเฉพาะตรงบริเวณข้อตรงบริเวณปลายของกระดูกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะการที่เราจะทานให้ครอบคลุมอะค่ะเราก็จะต้องทานหลายอย่างประกอบกันน่ยนะคะอย่างสังสกัดนะคะเราก็จะแบ่งออกมาทั้งหมดนะคะเป็น3กลุ่มกลุ่มแรกอะค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่แก้การข้อขัดข้อฝืดเสี่ยงกอบแก๊บ เจ็บเสียวแล้วก็ปวดบวมแดงร้อนค่ะแล้วก็ควรจะทานคอลลาเจนที่เป็นเปปไทด์ซึ่งอันนี้มันจะเน้นไปที่การสร้างความหนาแน่นให้กับมวลกระดูกอันต่อมาก็คือตัวคอลลาเจนไตเปปไทด์ก็คือจะไปเพิ่มน้ําหล่อเลี้ยงข้อแล้วก็ยังเป็นส่วนประกอบที่แข็งแรงให้กับพวกเล็บผิวผมพวกนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็อันต่อมาก็คือคอลลาเจนไทป์เน้นไปที่การซ่อมแซมข้อต่อแล้วก็ยังสามารถทําให้ตัว กระดูกอ่อนนะคะมันสามารถสร้างคอลลาเจนได้ด้วยตัวเองกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่แก้อาการกระดูกบางกระดูกแตกหักง่ายแล้วก็พวกข้อต่อผิดรูปผิดร่างค่ะก็อย่างเช่นตัวแคลเซียมมันสามารถเพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูกของเราได้อยู่แล้วตัวต่อมาก็คือตัวแมกนีเซียมมันจะช่วยกันกับตัวแคลเซียมในการดูดซึมแล้วก็ทําให้กระดูกเนี่ยมันยิ่งแข็งแรงมากขึ้นตัวต่อมาก็คือตัวจมูบุกถั่วเหลืองจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับความหนาแน่นของตัวกระดูกนะคะตัวสุดท้ายในกลุ่มนี้ก็คือตัววิตามินดี เกี่ยวกับกระดูกบางสามารถกลายเป็นกระดูกที่แข็งแรงได้เป็นอย่างดีเลยนะคะกลุ่มสุดท้ายะคะ่ะก็จะเป็นกลุ่มที่สามารถเพิ่มเรื่องของการดูดซึมแล้วก็สามารถทําให้สารสกัดนะคะเข้าไปทํางานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นคือตัววิตามินซมันสามารถที่จะเอาสารสกัดต่างๆไปใช้ในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราอะคะ่ะ จะดูแลข้อต่อดูแลกระดูกให้มันครบทั้งหมดอะค่ะเราก็ควรที่จะรับประทานพวกผลิตภัณฑ์ที่มันมีสารสกัดต่างๆครบถ้วนยิ่งเราสามารถทานสารสกัดพวกนี้ได้ทั้งหมดอะค่ะจะยิ่งเป็นผลดีกับร่างกายที่สุดแต่มันจําเป็นที่จะต้องรวมสารพวกนี้ค่ะเข้าด้วยกันด้วยเทคโนโลยีที่มันทันสมัยแล้วก็มีนวัตกรรมที่ใหม่ในการรวมเข้าด้วยกันเพื่อให้สารสกัดพวกนี้ค่ะมันสามารถออกฤทธิ์กับข้อต่อแล้วก็กระดูกของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ